อะไรก็ได้
ลุกลกใจก่อน เอาไหมหมูแดงตักเอาละ
ก็มาตู้ได้
เรายังเย็นผัดกะเพราดีกว่าของผม
อ่ะ มา
ไม่
ยกมา
ตู้ได้ ไม่ตู้ว่าไอ้ ห่างละ
หางแก
โอ้ห่างนะอ๋อ
นี่เอา
อ๋อ
ช้อนเฉยยังไงนะ
โอเคครับ
เอาตักไปก็
พอ
มา
ได้กับข้าวแล้วนะครับเนาะโอ้โหสุดยอดเลยโอ้
ครับ โอ้อร่อยครับน่าจะอร่อย <laughs> ครับ
ครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้ พักกินข้าวกันตีอันวิวดอยโฮมสเตย์ครับ ก็ ถือว่าทริปนี้จุดหมายปลายทางของเราก็มาจบที่นี่ครับหลังจากที่กินข้าวแล้วเดี๋ยวขากลับอาจจะมีแวะเล็กๆน้อยๆตีไหนสักตีสองตีแล้วแต่อัน ปีเกาแล้วกับปีชัย จะอัน ปลาแอลนะฮะ รู้สึกว่าจือใช้นี่จะเยอะเหลือเกิน <laughs> นะพี่ชัย พี่จือใช้นี่เยอะเหลือเกินเนาะ เนี่ยเจ้าของวิวดอยกับจือใช้คนป้าแอลกับจือใช้คนขับรถกับจือใช้เนี่ย <laughs> นี่ครับ ไข่ตีมาแอลนะครับถ้าพดมาถึงปางเมี่ยงได้จุดนี้นะครับวิวดอยโฮมสเตย์ขอแนะนำว่าวิวสวยงามมากแล้วก็บรรยากาศ ในการรับประทานอาหารนะอาหารตามสั่ง นี่ครับ
ยอดอร่อย
มีสุดยอดเลยนะฮะ ตีพักตีกินตีแอลมีครบหมดครับเส้นบนปางปุเลาะผาแดงป่าเมี่ยง
โอ้ครับผม
นี่ฮะ เมนูวันนี้มี
ใช้นะครับ
ของผมได้แล้วฝั่งนู้นครับ
โอ้เดี๋ยวน้ำซุปดูเอก
นี่ครับโอ้โหข้าวผัดไข่ดาวนะฮะ
นะ น้ำซุปไหม
มันกุ้งอย่าง
น้ำซุป
จะเย็นมีก็จะเย็นมีเจียวไก่นี่ยาวน้ำซุป
ล้ำกันละ
อร่อยมาก
อร่อยมากเนาะ
เจ้า อร่อยมาก เจ้า
วิวดีเนาะ
เจ้าวิว
บรรยากาศเยี่ยมมากเลย
บรรยากาศสวย
ครับ
อร่อยมากเลยเจ้า
บรรยากาศก็เย็น
ครับ
ผมมา ก็เตือมากับมาแวะกินเหมือนกันนะ
เนี่ย เวลาเนี่ยแนวเอลโมเอะกำลังเหมาะ
เจ้า
ถ้านักกูนี่ก็อิดนะ
ใช่
อิด
อ๋อเนี่ย
นี่กำลังดีเลยครับได้
เอาน้ำเปล่า
อร่อยก็ครับผัดกะเพรานี่ข้าวผัดหมู
อร่อยมาก กะเพราน่ะน้องนี่
มี
กะเพราไข่ดาว
กะเพราไข่ดาวข้าวผัดหมูมีสองเมนูครับ
ได้กันยัง
มีน้ำซุปเพื่อโต้ย
ผมก็มีอายุแล้ว40 กว่า ผู้ชายเริ่มบริการตัวเองนะครับ
ครับผม เดี๋ยวตามไป โอเค
นั่งนั่งกินข้าว
ครับ จบคลิปนี้ก่อน เดี๋ยว ถ้าคลิปสุดท้ายจะมีแหมเดี๋ยวก็ว่ากันกำก้อยสรุปนะ ตอนนี้กินข้าวก่อนนะ โอเคครับคือนักท่องเที่ยวบนกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวผมก็จะได้กินตัว นี่ครับบรรยากาศ นี่คือยอดเขาที่ผมอยากจะขึ้นไปพิชิต กับป่อหลวง บุเดี๋ยวเอาไว้ถ้าผมขึ้นไปแอลผมจะ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันครับว่าตังบนมีอะไรอย่างน่าสนใจ แต่ที่แน่ๆผมรู้ว่า3จังหวัดนี่มันจุ่มอยู่กันบนยอดดอยหั่นนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นพะเยา เจียงไฮ้เจียงใหม่ นะมันมีเส้นแบ่ง ของ3จังหวัดนี่เป็นสามเหลี่ยมอยู่บนยอดดอยหั่นตัว แล้วก็นี่ครับบนผาแดง ก็น่าสนใจวิวสวยงาม อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ